สวัสดีครับ ก็วันนี้แอดมินจะบอกว่ามาดูหุ้น SET Index หน่อยแล้วกันนะ นี่ SET Index หน้าตาประมาณ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่าโหแป๊บหนึ่งนะ นี่นี่คือกราฟ กราฟมันแป๊บนึงนะ อ่า ได้แล้ว เนี่ย ตอนนี้ SET Index อะเรามาวิเคราะห์กันว่าเราเราจะควรซื้ออะไรหรือไม่ยังไงนะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าให้ดูอะภาพรวมอะมันทำจุดสูงสุดอะเดือนสิบประมาณพันห้านะ ประมาณเดือนสิบอะประมาณพันห้าแล้วก็ แล้วก็ย่อลงมาตลอดเลย มีสลับเด้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่คือไปทางย่ออะย่อเลยอะย่ออย่างเดียวอะอืม ก็ย่อลงมาจนถึงต่ำสุดก็คือประมาณ เดี๋ยวดูก่อนนะพันหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบกว่านะ เออ มันย่อลงมาตรงเนี้ย จากพันห้าลงมาถึงตรงเนี้ย กินระยะเวลาประมาณสี่เดือนอะย่อลงมานะ ก็ยังถือว่ามันยังไม่ได้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ อืม ต้องอยู่ที่ว่าคนเล่นแบบไหนอะถ้าเล่นตามเทรนอะก็คงอาจจะยังอาจจะรอไปซื้ออะแถวแถวขึ้นมาประมาณพันสามอะพันสามพันอาจจะเลยมาหน่อยพันสามร้อยยี่สิบแปดอะไรเงี้ย ถึงจะซื้อได้นะ ถึงจะแบบอาจจะกลับตัวอะไรเงี้ย แต่มันแต่มันเสียราคาไงแต่แอดมินอะเน้นทยอยคือแอดมินอะเล่นแบบสไตล์พวกกองกองทุนไงทยอยซื้อทยอยซื้อทยอยซื้อไปเรื่อยๆไงเออขาลงก็ซื้อซื้อซื้อเก็บไว้เพราะว่าราคาตรงนี้มันก็ถูกแล้ว เออ ไม่ซีเรียสก็ทุนทุนก็อยู่ประมาณพันสามนี่แหละ เออ แต่มันก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะ ถ้าเกิดจะซื้อก่อนก่อนแนวโน้มเกิดอ่ะมันต้องเสี่ยงหน่อยที่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มันไม่ได้จุดต่ำสุดตรงเนี้ย มันมันไม่ได้กลับตัวตรงเนี้ยแล้วมันลงต่ออ่ะอันเนี้ยก็คือจะรับได้ไหมอะไรเงี้ยมันลงต่อไปไปสักร้อยจุดอะไรเงี้ยเราก็จุกแล้ว แต่แอดมินยอมรับได้แอดมินก็เผื่อไว้อะไรเงี้ยมันลงได้ร้อยจุดก็โอเคยอมรับได้อะไรเงี้ยก็เลยซื้อก่อน แล้วก็ทยอยซื้อทยอยซื้อก็ดูดูกันนะว่าจะกลับตัวตรงนี้ไหมก็เสี่ยงอยู่ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เขาคือ โอ้ยอะไรอย่างเนี้ยสำหรับคนที่แบบอยากตามแนวโน้มนะ คือตรงเนี้ยมันโอเค มันยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นก็จริง เออ ยังไม่เป็นแนวโน้มขาขึ้นก็จริง ถ้าอยากจะลองก็ลองลองดูอะรอให้มันเนี่ยแท่งเทียนมันดูแล้วตรงนี้ก็เป็นโอกาสกลับตัวได้เหมือนกันนะ เนี่ยตรงตรงบริเวณเนี่ยเห็นไหมมันมันจะยึกๆอะเผื่อมันมันกลับตัวเป็นขึ้นอะเออมันเร็วนะต้องรีบตามดีๆอะไอ้ SET Index เนี่ยมันเร็วนะเวลามันขึ้นอะเนี่ย แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นขาขึ้นไงตอนแรกๆก็โอเคลงนิดนึงก็ยังคิดว่าเป็นขึ้นอยู่ แต่พอมาลงเป็นประมาณแท่งเนี้ยเริ่มจะมองเป็นลงแล้วเออลงแล้วแต่ว่าถึงแม้จะลงไงมันก็มีสลับเด้งนะเห็นปะ ลงไงมันก็มีสลับเด้งขึ้นมา พอเด้งเสร็จปุ๊บ นี่เดือนเดือนใหม่มาก็คือมกราเนี่ยมีการขาย แอล ที เอฟ อะ ช่วงนี้เป็นช่วงการขาย แอล ที เอฟ อะเต็มเลยแต่ว่ามันก็มีค้างๆอยู่นะมันก็ไม่ได้ลงแบบ พรวดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่ามียื้อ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 แล้วก็มาขายอีกทีตุ้มเลย ก็ แอดมินว่าไอ้การขายอย่างเงี้ยมาจาก แอล ที เอฟ นะส่วนใหญ่แต่ว่าแรงขายตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เยอะแล้วอาจจะน้อยลงแล้ว เพราะว่าคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ธรรมชาติของคนน่ะ คือธรรมชาติของของกองทุน แอล ที เอฟ อ่ะ คือทุกๆห้าปีทุกๆปีอ่ะมันจะขายได้เดือนมกราไงมันให้กำหนดมันเหมือนว่าครบมันนับเป็นปีปฏิทินไง เออเจ็ดปีก็นับ ซื้อซื้อธันวามาขายมกราก็นับเป็นสองปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยมีคนมาซื้อซื้อธันวาแล้วก็มาขายมกราอะไรเงี้ยมันมีคนประเภทนี้อยู่ไงเออ มันก็เลยทำให้ให้ให้แบบธันวาปลายปลายปีอาจจะหุ้นขึ้นอะไรเงี้ยจริงไหมดูเดี๋ยวดูก่อนก็จริงเห็นไหม หุ้นขึ้นปลายปีแล้วก็มาลงมกราอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ปีนี้ก็คือว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วที่ แอล ที เอฟ จะครบกำหนดทุกคนที่ถือ แอล ที เอฟ จะครบกำหนดสามารถขายได้ ดังนั้นมันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งคือคนที่แบบ รอให้ครบก้อนเดียวสมมติเขาซื้อมาสิบปีอ่ะเขารอให้ครบก้อนเดียวก่อน ทั้งรอให้ครบสิบปีก่อนขายทีเดียวมันมีคนคิดอย่างนี้นะคนกลุ่มเนี้ย บางคนอ่ะก็จะมาขาย ขายปีเนี้ยมกราเนี่ยมันเลยทำให้ปีเนี้ยเป็นปีที่ แอล ที เอฟ จะกระทบเยอะสุดปีเนี้ย เออ จากจะไม่ได้ตัวเลขกัน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านนะตอนนี้มันขายกันจนกระทั่งเหลือ แปดหมื่นแปดพัน ล้านแล้วเออแต่ผลกระทบตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เยอะเดือนมันจะเยอะช่วงเดือนแรกนี่แหละเดือนแรกแล้วก็เดือนที่สองก็จะเยอะบ้างอะไรเงี้ยแต่เดือนถัดมา มันจะลดลงเรื่อยๆนะคือหลังจากหลังจากเนี้ย แอล ที เอฟ จะกระทบน้อยแล้วดังนั้น ถ้ามองในมุมเนี้ยแรงขายของ แอล ที เอฟ อ่ะ มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนช่วงมกราแล้วมันก็อาจจะแบบหุ้นมันก็อาจจะแบบ มากลับตัวตรงตรงนี้ก็ได้นะเอออาจอาจจะมองถ้าเรามองเรื่องผลกระทบตรงนี้นะเพราะอาจจะกลับตัวตรงนี้ก็ได้นะเออเป็นไปได้อยู่เออแอดมินก็ดักดักอยู่เนี่ย เสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ก็ ลองดูแล้วกันนะเนี่ย เนี่ยผลผลกระทบ มามาบอกให้ฟังนะว่าเซ็ตเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็แค่นี้แหละ